รายการข่าวดังข้ามเวลาคืนนี้สองทุ่มครึ่งก็พลาดไม่ได้นะคะเพราะว่าวันนี้จะเสนอตอนเพชรสีเลือดตอนหนึ่งค่ะคดีขโมยเครื่องเพชรของราชวงศ์ซาอุดีอาระเบียมูลค่าหลายร้อยล้านบาทนะคะซึ่งก็เป็นชนวนให้ความสัมพันธ์ของสองประเทศร้าวลึกมาถึง ยี่สิบหก ปีค่ะ คดีนี้ถือว่าเป็นคดีสำคัญที่มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศนะคะแล้วก็สร้างความอัปยศให้กับวงการตำรวจไทยไม่น้อยแม้ทุกฝ่ายเชื่อว่าการนำเพชรทั้งหมดไปคืนซาอุดีอาระเบียจะสามารถกอบกู้หน้าตาประเทศและสมานความสัมพันธ์ไทยซาอุดีอาระเบียขึ้นได้แต่การตามล่าหาเพชรกลับเป็นชนวนเหตุให้หลายชีวิตจบลงอย่างปริศนาคดีที่เรียกว่าเป็นมหากาพย์มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน รายการข่าวดังข้ามเวลาจะพาคุณผู้ชมไปร่วมไขคดีปริศนานี้กันนะคะซึ่งเกิดจากความโลภของคนไม่กี่คนและความไม่ซื่อตรงของเจ้าหน้าที่ในการคลี่คลายคดีสร้างความเสื่อมศรัทธาต่อวงการตำรวจไทยจนต้องมีการรื้อฟื้นคดีอีกหลายครั้งคืนนี้คุณผู้ชมก็จะได้ย้อนดูภาพเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วจากแฟ้มภาพของสำนักข่าวไทยพร้อมเจาะเบื้องลึกค่ะว่าใครคือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้และความเชื่อในอาถรรพ์เพชรซาอุได้สร้างความวิบัติแก่ใครบ้างอย่าพลาดนะคะรายการข่าวดังข้ามเวลาตอนเพชรสีเลือดตอนที่หนึ่งเวลาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ค่ะ